แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบป่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าลุยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำวิไลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวมน้ำ สถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยาม ที่พ่อแม่สุยโมได้พยายาม ปราบเสียนน้ำให้พินาศชาติมา แม้ถึงภัยให้ได้ ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบ ยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกันจนวันตาย จะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย
Stop!
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีมิถุนจากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีมิถุนก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ ไพ่ทั้ง 10 ใบของคนที่เกิดราศีมิถุนเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ 7 ถ้วย 8 ถ้วย Ace of Swords The Tower 5 ดาบ 3 ไม้เท้า The Sun The Devil 3 ดาบ และ 6 ถ้วยค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความสับสนเนื่องจากมีตัวเลือกเยอะ คุณมีความรู้สึกว่ามีอะไรที่มากเกินจำเป็น แม้แต่มีข้อเสนอเข้ามาก็มากจนตัดสินใจไม่ถูกค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการจากลาทอดทิ้ง เดินหนีในสิ่งที่ทำให้ผิดหวัง หรือเรื่องนั้นๆได้จบลงไปแล้วค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีความสำเร็จ มีจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ มีคนยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ค่ะ พื้นฐานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน มีการทะเลาะเบาะแว้ง คุณต้องเตรียมใจให้ดี เพราะอาจเจอเรื่องไม่คาดฝัน ได้รับข่าวสารที่ไม่ทันได้เตรียมใจ หรือเกิดเรื่องบาดหมางใหญ่โตกับคนรอบตัวค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามา การไม่ลงรอยกันกับคนรอบตัว รวมไปถึงการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีการเดินทางไปยังที่ที่ไม่คุ้นเคย ทำในสิ่งที่กลัวหรือการมองการไกลค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถในการเติบโต มีแสงสว่าง มีชีวิตชีวา คุณมีความร้อนแรงสดใส เร็วๆนี้อาจมีเรื่องดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ค่ะ คุณอาจจะมีความเสียใจใจสลาย คุณอาจจะเจอเรื่องผิดหวัง หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณเจอฝนถล่มก็ได้ค่ะ
เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณถูกควบคุมผูกมัดไร้ความหวัง คุณอาจจะเจอเรื่องไม่ดีหรือคนไม่ดีค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่6ถ้วย บอกถึงว่าคุณมีความสงบสุข มีคนมาเยี่ยม คุณอาจได้รับเซอร์ไพรส์จากคนอื่น มีการมาหาแบบไม่ทันตั้งตัว ได้รับของฝากค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีมิถุนลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ราศีกรกฎค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมลุกไล เขาเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมัวด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย